ในพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่คิดว่าเราสามารถเอาช้างไปปล่อยได้เนี่ย นะครับลองไปประชาพิจารณ์ก่อน ผมจะบอก หลายๆคนว่า เราเจอกับข้อเท็จจริงว่า ถึงแม้คนไทยจะคิดว่าช้างน่ารักแต่เขาไม่อยากจะรองรับช้างที่มีปัญหาจากพื้นที่หนึ่งแล้วเอาไปปล่อย ที่ใกล้ๆเขา โดยไม่มีสิ่งกีดขวางไม่สามารถจำกัดพื้นที่ได้ไม่มีพื้นที่ไหนรับได้ถึงแม้ในปัจจุบันเนี่ย ถึงแม้จะไปทำสิ่งกีดขวางไปจำกัดพื้นที่ก็ไม่มีใครอยากรับ ครับผมนายพิทักษ์ยิ่งยงนะครับ ตำแหน่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำบางพระ นะครับแล้วก็หัวหน้าชุด ปฏิบัติการจับเคลื่อนย้ายช้างนะครับของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่2นะครับ ส่วนที่เกี่ยวกับช้างก็คือ อยู่อ่างฤาไนมาประมาณสัก12ปี นะครับตั้งแต่ปี2546เนี่ย มาจนถึงปี 2559 ก็ อยู่กับปัญหาช้างแล้วก็ เห็นปัญหาแล้วก็อยู่กับประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบ นะครับแล้วก็อยู่กับ ตัวช้างโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอแก่งหางแมวเขาชะเมา แล้วก็ชลบุรี นะครับ มานาน นะครับก็เลย ทำงานเกี่ยวกับเรื่องช้างมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ แล้วเนื่องจากว่าพี่พิทักษ์เนี่ยมีประสบการณ์มานานเนาะแล้วเราขอให้พี่พิทักษ์เนี่ยพูดหรืออธิบายในเรื่องของว่า สังคมของช้างในเขตป่าอ่างฤาไนหรือว่าทั้งทั่วไปโดยรอบประเทศไทยค่ะ
คือ ต้องบอกก่อนว่า เรื่องการศึกษาข้อมูล ช้างเนี่ย ไม่ได้เจตนาที่จะไปศึกษาที่จะไปเรียนรู้หรอกแต่ว่าพอเวลาเราไปทำงานจริงๆเนี่ย เราไม่เคยมีภูมิความรู้เรื่องช้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความสัมพันธ์อะไรพวกเนี้ยเราไม่ได้มีความรู้มาเรื่องการจัดการเราก็ไม่มีเลย นะครับ พอเราต้องมาทำงานเนี่ย นะครับ เราก็ต้องไปศึกษาก็คือการไปดูในพื้นที่จริงไปดูของจริงแล้วก็ อยู่กับช้าง ที่มันเป็นช้างป่าจริงๆที่ออกมาข้างนอกซึ่งโอกาสที่เราจะไปเจอช้างข้างในป่าเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ยากแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะกลัวด้วยนะครับ กับสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือเรื่อง ของตัวช้างแล้วก็พฤติกรรมของช้างนะครับก็ได้มีโอกาส อยู่กับปัญหาแล้วก็ได้พบเห็นนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มี ผลทำให้มีการเรียนรู้มากขึ้นก็คือความคาดหวังของคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ใต้บังคับบัญชาหรือประชาชนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ จากช้างที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ก็ทำให้เรา จำเป็นต้องสนใจนะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง พฤติกรรมสังคมของช้างนะครับที่เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจมาระยะหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าช้างเนี่ยนะครับ มีลักษณะการดำรงชีวิตที่เป็นระบบ นะครับมีการแบ่งแยกหน้าที่ จะโดยที่เขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันเนี้ยเราไม่ทราบหรอกแต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือ ช้างจะมีการแบ่งหน้าที่กันในแต่ละช่วงวัยนะครับแล้วก็เพศ ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น มีการ สอนกันนะครับถ่ายทอดพฤติกรรมกันที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่องของช้างเพศผู้ ที่ออกมาในพื้นที่ชุมชน นะครับ มีการ ปฏิสัมพันธ์กันนะครับในกลุ่มของช้างเพศผู้แล้วก็มีการถ่ายทอด ลักษณะของพฤติกรรมที่ ประสบผลสำเร็จในการปรับตัวเข้ากับชุมชน นะครับที่เราเห็นหลายๆตัวมากนะครับว่ามันมีเงื่อนไขแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ตัวเมียเราก็เห็น เมื่อมีช้างฝูงปรากฏในพื้นที่ชุมชนหลังจากช้างเพศผู้เนี่ย นะครับออกมาสักพักหนึ่งเราก็จะเห็น การปรากฏตัวของช้างฝูงนะครับเราก็จะเห็นพฤติกรรมของสังคมช้างที่เราไม่เคยรู้จักที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างเช่น ช้างเพศเมียนะครับเมื่อ พ้น วัยเด็กเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยนะครับก็จะมีการ เรียนรู้จาก ช้างเพศเมียอาวุโสที่อยู่ ในฝูงในกลุ่มนะครับเช่นแม่หรือว่าพี่ป้าน้าอาที่อยู่ในกลุ่มนะครับ แล้วเขาก็ฝึกสอนกันเองให้ทำหน้าที่ ในกลุ่มของเขาในฝูงของเขาว่าแต่ละตัวเนี่ย นะครับมีหน้าที่อะไรได้บ้างนะอย่างเช่นที่เห็นชัดๆก็คือ ช้าง วัยรุ่นจะทำหน้าที่ในการช่วย ดูแล ช้างเด็ก ที่มันเกิดใหม่นะครับก็เป็นช้างวัยรุ่นไปถึงช้างใกล้เต็มวัยก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันก็คือทำหน้าที่ในการ เตรียมพร้อมความเป็นแม่ในอนาคต นะครับที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ หน้าที่อีกอันหนึ่งที่เราเห็นก็คือมีการสำรวจพื้นที่ด้านนอกซึ่งหน้าที่พวกเนี้ยเป็นหน้าที่ของช้างเพศผู้ที่เราเห็น ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายประชากร ที่เป็นฝูงไม่ว่าขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ออกมาข้างนอกก็คือเป็นลักษณะของการ คิดที่เป็นระบบแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับ
แล้วก็ โขลงช้างอย่างเงี้ยค่ะพี่พิทักษ์ที่เราคุยกันเมื่อกี้หมายถึงว่าโขลงช้างเนี่ยโดยปกติเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยมัน50 up 100 up ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ เนื่องจาก มีความเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมมนุษย์นะคะจากการไล่หรืออะไรก็ตามหรืออาหารหรือว่าสภาพภูมิประเทศสภาพภูมิอากาศ
ครับ
ตอนนี้โขลงช้างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงคะ
จำนวนใช่ไหมจำนวนเนี่ย
ก็คือหมายถึงว่ามันมีการกระจายตัว
ครับ
เนื่องด้วยอะไรบ้าง
คือลักษณะการปรากฏหรือการรวมกลุ่มรวมฝูงของเขาเนี่ย เขามีความอ่อนตัวในเรื่องของ จำนวน นะครับ สิ่งที่จะกำหนดขนาดประชากรในการปรากฏตัวในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือปัจจัยการดำรงชีวิตที่เหมาะสม นะครับเช่นถ้ามีอาหารเยอะๆเขาก็สามารถที่จะ ไปอยู่รวมในพื้นที่นั้น ได้เยอะแต่ถ้าปัจจัยการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือน้ำหรือ ที่พักอาศัยเนี่ยถ้ามันน้อยเนี่ยนะครับเขาก็ปรากฏตัวน้อย หรือเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับเพราะนั้นถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือปัจจัยการดำรงชีวิตเนี่ยจะกำหนด พฤติกรรมแล้วก็ลักษณะการปรากฏตัวของช้างในแต่ละพื้นที่ในแต่ละช่วงเวลา ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยพอมันต่อเนื่องกันนะคะหมายถึงว่า คือการปรากฏตัวปุ๊บเนี่ย แสดงว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ช้างออกจากป่าพี่ตามความเห็นของพี่พิทักษ์หรือว่าจากการทำงานมาเนี่ยอะไรที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ช้างเนี่ยออกมาจากป่า
จริงๆช่วงเวลาที่ปัญหาช้างป่าปะทุเนี่ยก็คือ ฝูงช้างออกมา ข้างนอกป่าเนี่ยมาในพื้นที่ชุมชนเนี่ยเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกันสำหรับประเทศไทย นะแทบจะทุกพื้นที่เลยก็คือช่วงเวลาประมาณปี57ถึง59ประมาณเนี้ย นะครับเพราะนั้นอะไรบ้างที่จะส่งผลกระทบทั้งประเทศซึ่งช้างมันไม่ได้มีระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพขนาดจะสื่อสาร เป็นร้อยๆกิโลได้นะครับมันก็ต้องมีจุดร่วมจุดใดจุดหนึ่งซึ่งพอไปย้อนประวัติดูเรื่องของ สภาพภูมิอากาศก็คือสภาพการเกิดเอลนิโยในประเทศไทยซึ่ง เกิดในช่วงปี555ถึง57ที่เราเห็นเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำให้เกิดจุดร่วมนี้ก็คือสภาพภูมิอากาศซึ่งเข้าใจว่า ช้างมีการเตรียมพร้อมมาก่อนหน้านั้นแล้วก็คือมีการ มีชุดสำรวจ ออกมานอกพื้นที่เนี่ย ในหลายพื้นที่ก่อนหน้านั้นก็คือชุดสำรวจก็คือช้างเพศผู้ที่ตัวเดียว2ตัว3ตัวอะไรพวกเนี้ยออกมานอกพื้นที่ก่อนที่จะมีพฤติกรรมแบบนี้ในแทบจะทุกพื้นที่ในประเทศไทย นะครับที่เกิดปัญหาในช่วงนั้น นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือที่มองเห็นก็คือช้างมีการเรียนรู้มากขึ้น มีการเรียนรู้กับคนมากขึ้นคนก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป นะครับสมัยก่อน เรื่องของการเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพยังไม่ครอบคลุมในหลายๆพื้นที่ นะครับการ ทำร้ายช้างที่ออกมารบกวนเนี่ยนะครับมันก็ ทำได้ค่อนข้างที่จะ ได้อย่างตามอำเภอใจของคนที่ได้รับผลกระทบนะครับแต่มายุคหลังๆเนี่ยการสื่อสารมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นอำนาจการสื่อสารมันอยู่ในมือของทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารอะไรพวกนี้มันก็สามารถส่งต่อจาก ภายในพื้นที่นะครับที่ได้รับผลกระทบไปสู่สังคมภายนอกเนี่ยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มี ผลกระทบนะครับ ทำให้ช้างออกมาคือพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไป เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะมีสิ่งดึงดูดเข้ามาเกี่ยวข้องอีกก็คือเรื่องของพืชผลการเกษตร การทำประโยชน์การใช้พื้นที่ภายนอกป่านะเข้ามาเกี่ยวข้อง เนี่ยครับ สามส่วนเนี่ยเรื่องภูมิอากาศ เรื่องของพฤติกรรมมนุษย์ เรื่องของ แลนด์ยูสเรื่องของการใช้ประโยชน์พื้นที่ด้านนอกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการผลักดัน ผลักดันกับดึงดูด ดึงดูดก็คือเรื่องของปัจจัยภายนอกผลักดันก็คือเรื่องของปัจจัยภายใน นะครับ สองสามส่วนเนี่ย นะครับที่มาเกี่ยวข้อง ที่สรุปได้เป็นหัวข้อใหญ่ๆนะครับที่เหลือก็จะไป แตกรายละเอียดกันก็ว่ากันไปในแต่ละพื้นที่ว่าคนไปมีความสัมพันธ์ยังไงบ้างเช่นเข้าไปในป่าบ่อยๆช้างพวกนี้มันคุ้นชินคนมากขึ้นมันก็ มีพฤติกรรมเข้าใกล้คน แหล่งอาหาร นะครับมีนักท่องเที่ยวเข้าไป วางอาหารไปให้อาหารสัตว์หรือเปล่าทำให้พฤติกรรมมันเปลี่ยนไปอะไรพวกนี้ก็เป็นรายละเอียดที่จะแตกย่อยลงไปในแต่ละพื้นที่ที่มาที่ไปก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกันทีเดียว
ค่ะก็คือรวมถึงการปลูกพืชอาหารการปลูกพืชเชิงเดี่ยว
ครับใช่
รอบๆบริเวณป่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้ามันมีปริมาณเยอะจำนวนที่ปรากฏตัวด้านนอกมันก็เยอะไปด้วยแต่ถ้ามันมีน้อยแล้วมันกระจายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวผู้ แต่ถ้ามันมีการกระจุกโดยเฉพาะพืชไร่ ไอ้พวกเนี้ยแรงดึงดูดสูงสำหรับเพศเมียกับฝูงจำนวนประชากรช้างที่จะไปในพื้นที่ด้านนอก ก็เป็นกลุ่มเป็นก้อน นะครับ
ก็เยอะมากขึ้นไปด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ โอเคค่ะแล้วก็คือพอ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการปลูกพืชคือชีวิตเกษตรกรเข้ามาจับจองพื้นที่นะคะคือเราไม่พูดถึงว่า
ครับ
คือเราจะไม่พูดถึงการบุกรุกป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า
อือฮึ
มีคนเขาบอกว่าไอ้ buffer zone เนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะเอาคืนมาได้ไหมคะห
buffer zone
รือว่าสร้างขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยค่ะอยากให้พี่พิทักษ์พูดถึงความเป็นไปได้ของ buffer zone
อ่า
หรือจำแนกแยกแยะว่า buffer zone มันมีกี่อย่าง
ครับ
ค่ะ
buffer zone เนี่ยในเชิงการจัดการเนี่ย เราสามารถ ทำได้2ระบบก็คือตั้งแต่แรกก็คือกำหนดพื้นที่มาตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนที่จะมีการ สมัยที่มีการสำรวจ ก่อนที่จะประกาศ เขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะก็กำหนดไว้เลยว่าตรงไหนเป็น buffer zone ตรงไหนเป็นพื้นที่ใจกลาง นะครับ ก็ แล้วก็ออกแบบมาตั้งแต่แรก นะครับเป็น buffer zone ก็จะ ใช้กฎหมายฉบับหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ก็จะเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่เราเห็นในประเทศไทยนะครับ buffer zone ก็เป็นป่าสงวนหรือเป็นพรบป่าไม้อะไรพวกนี้ ก็เป็นกฎหมายถ้าแยกหน่วยงานควบคุมในปัจจุบันที่เรามีการแยกระหว่างกรมป่าไม้กับกรมอุทยานก็คือพื้นที่ด้านนอกก็เป็นของกรมป่าไม้ ยังมีการใช้ประโยชน์ได้บ้างเช่นเก็บหาของป่าอะไรพวกนี้การเข้าถึงของประชาชนก็ยังมีอยู่แต่ถ้าเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ก็เป็นความรับผิดชอบของกรมอุทยาน นะครับการใช้ประโยชน์ก็อาจจะมีเช่นการศึกษาการเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจในพื้นที่ที่กำหนดอะไรพวกนี้ก็ลักษณะการใช้ประโยชน์ก็จะแตกต่างกัน นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็น buffer zone ที่กำหนดภายหลังจากมีการประกาศเขต ป่าอนุรักษ์ไปแล้วแล้วเกิดปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเช่นในปัจจุบันเราเกิดปัญหาเรื่องช้างป่าเราก็ต้องไปกำหนด buffer zone ในพื้นที่ด้านนอกซึ่งอาจจะ เป็นพื้นที่ที่ประชาชนมีการใช้ประโยชน์อยู่ นะทำประโยชน์ปลูกพืชเพื่อการดำรงชีวิตพื้นที่อยู่อาศัย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสรุปง่ายๆก็คือมันมีอยู่สองอย่าง นะที่มีผลกระทบในปัจจุบันเนี่ยก็คือ เราต้องมีการกำหนดพื้นที่ buffer zone ด้านนอกที่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของประชาชน นะครับแล้วก็ถ้าจะให้การแก้ไขปัญหามันดำเนินไปได้เนี่ยเราก็ต้อง คือเราเป็นประเทศประชาธิปไตย นะครับเพราะฉะนั้น การที่จะกำหนดพื้นที่ใดๆที่มีประชาชนอยู่อาศัย นะครับ เราก็ต้องไปในลักษณะทำไปในลักษณะของความร่วมมือนะครับ ซึ่งต้องอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจแล้วต้องจะร่วมมือนะครับอีกอันนึงก็คือแรงจูงใจที่เราอาจจะสร้างขึ้นโดยหน่วยงานภาครัฐ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนอาชีพการส่งเสริมอาชีพอะไรพวกนี้มันเป็น สิ่งที่ เป็นการสร้างแรงจูงใจให้ ดำเนินการ ตามที่รัฐต้องการนะในการจัดการปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับเพราะนั้น ก็สรุปได้ประมาณนี้
ค่ะก็คือจ่ายค่าทดแทนให้
ก็จะมี มาตรการหลายๆอย่าง นะครับ เช่น ชดเชย รายได้ ค่า อะไรอ่ะ สูญเสียโอกาส ที่จะ เปลี่ยนอาชีพไปแล้วรายได้มันลดลงอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องของมาตรการจูงใจ ในการที่จะทำตาม นโยบายของรัฐในการแก้ไขปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเช่นในปัจจุบันเรามีปัญหาเรื่องช้างเราก็ต้องจูงใจ ให้ชาวบ้านคนที่เรากำหนดว่าเป็น buffer zone อยู่ในพื้นที่ buffer zone เนี่ย เขา แก้ไขอาชีพตามที่เราต้องการ นะครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตามความคิดพี่พิทักษ์เนี่ยจริงๆแล้วคิดว่าจริงๆมันทำได้แต่ว่าพอยอดสุดของมันก็คือแรงจูงใจอะไรใช่ไหมคะ
ทำได้ ใช่ แรงจูงใจส่วนมากปัจจุบันก็เป็นเรื่องของเงิน เพราะว่าเรา ผูกชีวิตไว้กับเรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัวนะแต่ละคนก็มีความจำเป็น ในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน นะครับเราก็ต้องไปหาจุดร่วมในการชดเชยหรือว่าจูงใจเขาให้ปฏิบัติหรือให้จัดการพื้นที่ที่เขาครอบครองอยู่เนี่ย เป็นไปตามที่ภาครัฐต้องการในการแก้ไขปัญหาในภาพรวม ของพื้นที่ครับ
คนน่ะพูดกันง่ายๆเนาะว่า อ๋อช้างออกจากป่ามาเนี่ยก็เพราะว่าป่าไม่มีอาหารอันนี้จริงไหมคะพี่พิทักษ์แล้วก็คือถ้ามันจริงเนี่ยคือหน่วยงานเนี่ยมีการเร่งเข้าไปแก้ไขเรื่องนี้ยังไงทำไม มันเหมือนกับว่าบางพื้นที่อย่าง เอาง่ายๆเลยเนาะ อย่างพื้นที่ของเขตอ่างฤาไนอย่างเงี้ย คือมีการปลูกหญ้าให้ช้างแต่ว่าหญ้ามันไม่ขึ้นอ่ะดินมันแข็งเป็นหินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้พี่พิทักษ์พูดอธิบายถึงเรื่องพวกนี้ค่ะ
เรื่องอาหารพอไม่พอใช่ไหมเรื่องอาหารพอไม่พอ ผมอยากให้ดูข้อเท็จจริงกันแล้วกันว่าพื้นที่ป่าเราเนี่ยมัน ก่อนอื่นเราต้องไปหาตัวชี้วัดก่อน ว่าอะไรเป็นตัวบ่งชี้ว่าอาหาร สำหรับช้างไม่พอ นะครับเช่นถ้าช้างกินพืชเป็นอาหารอะไรพวกเนี้ยการใช้ทรัพยากรในพื้นที่เนี่ย นะครับ มันจะ ชี้เห็นได้เห็นนะให้เห็นนะ สามประการที่เราต้องไปพิจารณาก็คือที่อยู่อาศัยซึ่งอันเนี้ย ผมว่ายังพออยู่ นะครับ แหล่งน้ำอันนี้ ก็ยังพออยู่ นะอาหารในพื้นที่ ผมว่าก็ยังพออยู่ เพราะว่าถ้าเรา ไปดูในพื้นที่จริงเนี่ย เราจะเห็นว่าช้างยังสามารถหมุนเวียนพื้นที่ ได้อยู่ แล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยถ้าให้คะแนน body score เนี่ยเขาก็ยังอยู่ในระดับประมาณ 2.5 ถึง 3 อยู่ นะครับจากเต็ม 5 นะ มันก็ยังถือว่าเขายังมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ถ้ามองในเชิงอาหารไม่ได้มองถึงเชิงความเจ็บป่วยที่แต่ละตัวอาจจะมีก็ได้ นะครับแต่ว่าถ้าเรามองในภาพรวมเนี่ย ช้างก็จะมีสุขภาพสภาพร่างกายที่เราเห็นเนี่ยนะครับอยู่ในระดับที่ดี นะครับ ซึ่งมันสัมพันธ์กับ การใช้ ทรัพยากรในพื้นที่เช่นพืชอาหารต่างๆแต่อาจจะต้องไปลงลึกในพืชอาหารบางชนิดว่ามันถึงระดับไหนแล้วนะครับแต่มองในภาพรวมผมก็บอกว่ามัน ยังไม่ได้ขาดอะไรหรอก นะครับมันยังไม่ได้ขาดอะไรหรอก ทีนี้ ถ้า เราไม่เข้าใจอ่ะแล้วเราไม่หาจุด ไม่หาตัวชี้วัดเนี่ย เราก็จะเข้าใจในลักษณะเชิงพฤติกรรมที่ช้างมันออกไปข้างนอกซึ่งก็อธิบายมาตั้งแต่แรกว่าการออกไปข้างนอกของช้างเนี่ยมันไม่ได้อยู่จากปัจจัยภายในอย่างเดียว นะครับมันอยู่ที่ปัจจัยภายนอกด้วย แล้วก็อยู่กับสภาพอากาศ ในแต่ละช่วงด้วย นะครับที่เข้าใจ ก็คือนะครับทุกอย่างมันต้อง มามี เวลาที่มัน เหมาะจริงๆบางช่วงเวลาเท่านั้นเอง ที่มันอาจจะ น้อยลงไปบ้าง นะครับมันแล้งลงไปบ้างจนมีผลกระทบกับเรื่องอาหารมันทั้งเกิดภาวะช่วงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเรา ดูแต่พฤติกรรมเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจเขาเราต้องดูในภาพรวมของพื้นที่และความสัมพันธ์ด้วย